สวัสดีครับวันนี้พบกันวันนี้ก็ขออนุญาต มาซ่อมมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ คืออาการกดสตาร์ทแล้วมันมีเสียงแคกๆนะครับมันฟรีนะครับ ฟรีก็คืออาการ จะให้ดูนะครับ เนี่ยเขาเรียกคลัตช์สตาร์ทนะครับ ไปได้ ของเทียบชุดคลัตช์สตาร์ทมือมีโอนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะครับ อาการของมันคือมันจะมีลูกปืนเนี่ย ลูกปืนเนี่ยข้างในเนี่ยสปริงน้อยเนี่ยมันก็หลุด ชุดหายแล้วก็สตาร์ท ไม่ได้มันไปขัดนะครับ เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นที่มอเตอร์สตาร์ทที่อะไรก็ว่ากันไป ผมมารื้อดูแล้วนะครับมันมาเจอในลูกปืนเหลืออยู่ เม็ดเดียวนะครับไม่รู้อีกเม็ดหนึ่งพวกนั้นมันหายไปไหน มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อาการเหมือนจะมอเตอร์สตาร์ทมีปัญหากับชุดคลัตช์สตาร์ทมีปัญหาอาการมันจะ คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้มันจะมีเสียงดังแป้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 งหน่อยนะครับถ้ามันมีปัญหา ส่วนเฟืองสองชั้นนี่เราก็ถอดมาดู บางครั้งตัวนี้เฟืองมันสึก เคยเห็นมันสึกมันบิ่นมันก็ไม่ไม่ ไม่ไปนะครับมันคืนๆเหมือนกันแต่เลือกมาแล้วได้นะครับลูกปืนเข็มอะไรก็ ยังพอทำงานได้นะครับ ตัวนี้ไม่เสีย ตัวนี้นะครับเจอออกมาตัวนี้ลูกปืนเหลือเม็ดเดียว ชุดนี้ก็ไม่เด้งเลยใช่ไหม สปริงปกติมันจะมีกระบอกสูบอยู่ข้างใน มันตัวนี้เดี๋ยวถอดใหม่เดี๋ยวอันนี้ตัวตัวใหม่นะครับ มันจะมีลูกปืนเด้งๆอย่างนี้นะนะ มันจะมีลูกเด้งเด้งเด้งนะกระบอกสูบมันใช่ไหม ไม่ใช่กระบอกสูบหรอกตัวมันมีสปริงอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีนี่ นะครับ ทีนี้ในคลิปนี้เอามาให้ดูทำไมนะผมเป็นแล้วอะไรประมาณนี้คนที่เป็นแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นก็ ดูไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาเวลาท่านเจอนะครับ ท่านจะได้ ปรับใช้นะครับ ผมเคยทำนะครับแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย ผมเอาอย่างนี้เข้าไปเลยนะครับผมเอาเข้าไป นะผมเอาเข้าไปอย่างนี้ ผมดันดันยังไงก็ไม่เข้าเอ๊ะทำไมมันไม่เข้านะครับ ทำไมมันไม่เข้ามันเข้ายากผมก็ไปหาเหล็กหาอะไรมา จิ้มมางัดนี่นะครับมาจิ้มตรงนี้งัดตรงนี้ แล้วก็ทั้งเคาะหน้าเคาะหลัง หมดปัญญาเหมือนกันนะครับ เอ๊ะทำไงก็ไม่ได้ ก็เลย แต่ก่อนนะพูดถึงแต่ก่อนนะครับพอดีได้มีโอกาส อ่าไม่ได้เปลี่ยนของคันนี้ก็เลยเออถือโอกาสถ่ายคลิปซะเลยนะครับ คือผมจะใช้สูตรนี้นะเวลา เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์สตาร์ทเนี่ย นะครับมันไม่ทำงาน ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ คือผมถอดตัวเก่าออกอย่างนี้ถอดออกมาแล้ว สมมติว่าผมถอดตัวเก่าแล้ว ทีนี้ผมจะถอดตัวนี้ด้วยนะครับชุดเฟือง อันนี้เฟืองสตาร์ทบอกเขาเรียกเฟืองสตาร์ทหรือผมพูดผิดก็ โทษทีนะครับ วิธีถอดนะครับผมก็จะใช้สูตรหาเหล็กแบนๆเนี่ยงัดนะครับ งัดอย่างนี้ก็หมุนหมุนไป หมุนแล้วก็งัดงัดนะ ค่อยๆนะครับค่อยๆหมุนไปด้วยไม่ใช่งัดฝั่งเดียวนะ หมุนไปด้วยก็งัดหมุนไปด้วยก็งัดงัดงัด มันก็จะหลุดออกมานะครับ มันหลุดออกมา เนี่ยพอมันหลุดออกมาแล้วเราจะเจอเบ้าลูกปืนกับลูกปืน ลูกปืนเราก็หมุนเช็คดู วิธีเอาลูกปืนออกก็เหมือนกันนะครับก็ สับๆงัดๆค่อยๆนะครับถ้าใครมีตัวดูดก็ดีไปนะแต่ใครไม่มีก็ ค่อยๆแซะแล้วก็หมุนไปหมุนไปแซะแซะหมุนงัด งัดมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ อันนี้แบบบ้านๆนะเทคนิคมั่วๆของผมนั่นแหละเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ทีนี้พอเราเจอชุดนี้เข้าไปแล้วนะครับ ตอนแรกเราใส่เนี่ย เราใส่มันอาจจะคืนนะครับมันอาจจะคืน มันใส่ ใส่แล้วเวลามันไปค้ำใช่ไหม สังเกตลูกปืนมันเลยออกมานะครับ เม็ดลูกปืนมันเลยออกมา มันต้องไอ้ วงตัวนี้นะครับมันเสมอกับอันนี้เลยนะมันต้องเสมอเป๊ะเลย มันถึงเข้าได้ เนี่ยพอมันมันโผล่ออกมานิดนึงเนี่ยเวลาเราบังคับมันมันฝืนนะ บางครั้งเอาเข้าเบียดหน้าเบียดหลังมันก็อาจจะตกนะครับ ให้ทุกท่านทำแบบนี้เลยนะครับให้งัดตัวนี้เหมือนผม ทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับให้งัดออกมา พอเรางัดออกมาเสร็จนะครับเวลาใส่นะ แล้วก็จับด้านนี้นะครับด้านที่มีเม็ดลูกปืนกับด้านที่ มีบ่าลูกปืนตรงนึงมีมีมีเบ้าทางเบ้าลูกปืนทางนี้เอาเข้าข้างใน เอาตัวนี้สวมเข้าไปเลยนะ สวมเข้าไปเอียงนะครับ กล้องก็มีซูม ซูมไหมนะ กล้องไม่ซูมครับแป๊บนึง ซูมไหม น่าจะได้แล้ว เนี่ย พอพอมันเจออย่างนี้แล้วนะ ให้ทุกท่านเอียงเอียงข้างหนึ่งนะครับ เอียงปุ๊บข้างหนึ่งให้ข้างไหนข้างข้างหนึ่งเข้าก่อนก็ได้ แต่ว่าเอียงปั๊บพอมันเข้าไปข้างหนึ่งแล้ว เข้าไปข้างหนึ่งแล้ว สังเกตมันเอียงไหมเนี่ยมันเอียงนะ พอมันเอียงข้างในข้างหนึ่งแล้วให้ทุกท่านมองที่ลูกปืนเห็นไหม เนี่ยมองลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้มันเด้งมานะครับให้ทุกท่านใช้ไอ้แหลมๆนะครับเขี่ย เขี่ยลูกปืนมันมันถอยมาทางนี้นะ เขี่ยกลับหลังนะครับเขี่ยถอย เนี่ยเขี่ยถอยแล้วก็มือกดไว้นิดนึงนะครับ มันก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เข้านะครับนะ มันก็จะเหลืออีกตัวนึงที่ยังไม่เข้าแล้วก็เขี่ยเลยฮะเขี่ยถอยหลัง เขี่ยแล้วก็ประคองไว้ ตัวนี้มันเด้งคืนมาแล้ว ก็เขี่ยอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ยังตัวนี้ยังติดอยู่นะครับเข้าไม่ได้ต้องเขี่ยใหม่นะครับเขี่ย เขี่ยให้จนกว่ามันจะลงนะครับ มันมีตัวใดตัวหนึ่งไปค้ำอยู่เนี่ย ตัวนี้ค้ำ ขนาดเรามีจังหวะเขี่ยมันยังไม่อยากเข้าเลยนะฮะ ตอนแรกผมก็ทำอยู่เอ๊ะ ทำไมมันยากขนาดนี้ผมก็ สุดท้ายก็ใช้สูตรนี้นะครับสูตร เขี่ยเม็ดลูกปืนนะฮะ เขี่ยให้มันถอยหลังนะครับ กดไว้ มันทำถ่ายคลิปนะมันก็เลยนะ เอามือกดลงนะ เขี่ยถอยหลังครับ พอเขี่ยถอยหลังปุ๊บมันก็จะเข้าสนิท ถ้าไม่ทำแบบนี้นี่ ตอนแรก ประมาณสองปีที่แล้วนี่แหละ ผมงมอยู่เกือบครึ่งวันนะ หาวิธียังไงก็ไม่เข้าไม่เข้าทำ ผมก็เลย คิดเอานะครับว่าเออต้องถอดตัวนี้มาแล้วก็มา ใส่ลูกปืนด้านนี้นะครับก็ได้นะ เวลาการทำงานของมันมันก็ มันหมุน เวลาหมุนไปข้างหน้ามันจับนะครับ มัน มันเกาะนะใช่ไหม มันหมุนมันหมุน มันหมุนถอยหลังได้แต่หมุนไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ หมุนถอยหลังได้ แต่แบบหมุนไปข้างหน้าเราก็มาเช็คว่าลูกปืนเรายัง เหลือครบอยู่ไหมนะมันเข้าแล้วนี่เขาเข้าแล้ว สังเกตลูกปืนก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนเราเข้ายังไงทีนี้นะครับผมตอนเราเข้า เข้าก็ถอดมายังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ปล่อยมันแล้วก็ มือจับไปด้วยนะครับเผื่อ อ่าเผื่อมันเด้งหลุดนะครับมันจะใส่ยากอีกแล้วก็ประคองไว้ สังเกตร่องเฟืองนะฮะเฟืองร่องเฟืองต้องตรงกัน แล้วก็ขยับเข้าไปนิดๆมืออาจจะนั่นหน่อย แล้วก็ค่อยๆเคาะหน้าเคาะหลังเลยตอนนี้ช่วงเคาะนี้ก็ อ่าเบาๆนะครับประคองไปเรื่อยๆ ไล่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 ให้ลูกปืนมัน มันตรงนะครับ ก็เหลือแต่ไอตัวเบ้าลูกปืนเข้าไปนะ ก็หมุนหน่อยหมุนหน่อยนะครับ หมุนหมุน ซ้ายหมุนขวาแล้วก็ ขยับยากก็เอาตัวนี้หมุนช่วย เคาะเคาะทะแยงมุมนะ พอมันมีเสียงแปลกๆเหมือนกับว่ามันสุดมันก็จะ เข้าเองนะครับ เราไม่ต้องพะวงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เข้านะครับ พอเราอัด นะตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะ นั่นเข้ามาเอง นะ อันนี้ก็คือ ผมไม่รู้ว่าผมทำถูกหลักการไหมนะครับถ้าผิดก็ขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็โยกดูนะ ถ้าไม่มั่นใจเข้าก็เคาะเคาะ เคาะเคาะหน่อย อย่าให้ตัวนี้หลุดนะครับถ้าหลุดมาก็เข้ายากอีกใส่ยากอีกนะครับแล้วก็ มือประคองดันไว้ด้วยก็ดี มันก็เข้าแล้วนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ ชุดนี้คืนไปนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตรงเฟืองนะ ต้องให้หมุนเข้าร่องเฟืองนะครับ เวลานั่นแล้วก็หาแวนอะไรมาลองตัว แค่นี้นะครับผม การเปลี่ยนชุดคลัตช์สตาร์ทของ ยามาฮ่ามีโอ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ